ผีโพงเป็นผีประเภทเดียวกันกับผีกระสือ เป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีโพงเกิดจากว่านชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่านผีโพง ซึ่งมีสีขาว รสฉุนร้อน เมื่อแก่จะมีธาตุปรอทลงกิน ทำให้เกิดแสงสว่างแบบแมงคาเรือง เมื่อจะออกหากิน ผีโพงจะออกไปในรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้าของว่าน ไม่ได้ถอดหัวกับไส้เหมือนผีกระสือ มาในรูปร่างกายมนุษย์ทุกอย่าง แต่จะมีดวงไฟเล็กๆ สว่างเรืองๆอยู่ที่ปลายจมูก และหยดลงเป็นหยดๆเหมือนหยดน้ำ โดยปกติ ผีโพงจะกลัวคนและหลบหน้าคน ไม่ยอมให้ใครมาเห็น หรือจำได้ว่าตนเป็นใคร ผีโพงชอบกินของสดของคาว เช่น คาวจากปลาสด แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือ คาวจากเขียด ผีโพงจะอยู่ในเรือนของคนที่เป็นร่างสื่อ เมื่อจะออกหากิน จะเข้าสิงร่างคนที่เป็นร่างสื่อ แล้วบังคับให้ออกหากิน หากอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นร่างสื่อของผีโพง ให้สังเกตดูที่ปลายจมูกของบุคคลนั้น ถ้ามองดูห่างๆ จะเห็นเป็นสีแดงมากกว่าคนทั่วไป ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นมีเส้นเลือดแดงขวักไขว่ ถ้าร่างสื่อเป็นหญิง นอกจากปลายจมูกจะแดงแล้ว ปลายผมก็ยังแห้งงออีกด้วย ผีโพงจะออกหากินในเวลากลางคืน ถ้าเป็นฤดูฝน โอกาสดีจะออกหากินบ่อย ส่วนมากจะเป็นคืนข้างแรมหรือคืนเดือนมืด เวลาประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เมื่อชาวบ้านและคนในครอบครัวนอนหลับกันหมดแล้ว ผีโพงจะเข้าสิงร่างสื่อ และบังคับให้ลงจากเรือน โดยคนที่เป็นร่างสื่อจะรู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง เมื่อลงไปข้างล่าง จะเอาจมูกถูกับเสาเรือน เพื่อให้เกิดพลังแฝงก่อน แล้วจึงเดินออกไปกลางทุ่งนา ที่ปลายจมูกจะมีดวงไฟเล็กๆสาดแสงออกมาเพื่อส่องหาเขียด เมื่อพบเขียด จะจับขึ้นมาดูดกินคาว เมื่อคาวหมดก็จะทิ้งไป แล้วหาตัวใหม่ต่อ จับไปดูดไปจนกว่าจะอิ่ม ใช้เวลาคืนหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าคืนไหนไม่มีสิ่งรบกวน จะใช้เวลาหากินประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วจึงกลับขึ้นเรือนและเข้านอน โดยคนที่เป็นร่างสื่อ จะรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นคล้ายฝันไป มีคนเล่าว่าเวลาเช้ามืด ถ้าออกไปสำรวจดูบริเวณที่เราเห็นแสงของผีโพง ในคืนที่ผ่านมา จะเห็นเขียดนอนตายตามคันนาเป็นระยะระยะ ในลักษณะตัวเหยียดยาว คนที่มีเรือนใกล้กับเรือนของคนที่เป็นผีโพงเล่าให้ฟังว่า ได้เคยแอบดูพฤติกรรมของคนที่เป็นผีโพงมาโดยตลอด จึงได้ทดลองวิธีการแกล้งผีโพง ตามที่คนโบราณบอกไว้ว่า คืนไหนที่มีฝนตกปรอยๆ เขาจะแอบดูตั้งแต่คนที่เป็นร่างสื่อลงจากเรือนไปที่ทุ่งนา เขาจึงไปยกบันไดเรือนของคนที่เป็นผีโพง กลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน หรือสับเปลี่ยนบันไดกับเรือนอื่นที่อยู่ใกล้กัน การยกบันไดสมัยโบราณนั้นไม่ยาก เพราะบันไดทำด้วยไม้ไผ่ และมีขั้นบันไดแค่ สามถึงสี่ ห้า ขั้นเท่านั้น จึงมีน้ำหนักเบายกย้ายได้ง่าย เมื่อผีโพงกลับมาจากการหากินจะขึ้นเรือนไม่ได้ เพราะเห็นว่าตัวเรือนเป็นของร่างสื่อ แต่บันไดไม่ใช่ เมื่อตามไปดูบันไดเรือนที่อยู่ใกล้กัน เห็นว่าบันไดใช่ แต่ตัวเรือนไม่ใช่ ร่างสื่อของผีโพง จึงไม่กล้าขึ้นเรือน จะอยู่ใต้ถุนเรือนรอจนถึงรุ่งเช้า เมื่อสว่าง ก็จะทำทีเป็นถือไม้กวาด กวาดตามลานบ้าน เพื่อกลบเกลื่อนไม่ให้คนในครอบครัวรู้ แต่การแกล้งผีโพงต้องระวังให้ดี เพราะผีโพงจะอาฆาตจองเวร ครอบครัวใดที่มีสมาชิกในครัวเรือนเป็นผีโพง คนในครอบครัวเดียวกันจะไม่ค่อยรู้ เล่ากันว่า ก่อนที่ผีโพงจะออกหากิน จะสะกดจิตทุกคนในครอบครัวให้หลับเป็นตาย จนกว่าผีโพงจะกลับเรือน คนที่รู้เห็นจึงเป็นคนนอกครอบครัวเท่านั้น ในระหว่างที่ผีโพงกำลังออกหากินเขียด ถ้ามีใครที่ไปหาปลาพบเห็นเข้า ท่านห้ามเข้าไปใกล้ หรือถ้าเห็นหน้าและรู้จักคนที่เป็นร่างสื่อของผีโพง ก็อย่าได้ทัก หรือเรียกชื่อเขา ให้หลีกไปเสีย เพราะอาจจะถูกผีโพงทำร้ายเอาได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่ามีคนหาปลาไปพบผีโพงในระยะใกล้ จนเห็นหน้าและรู้ว่าเป็นใคร ผีโพงนั้นได้เข้ามาขอร้องอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร โดยขอร้องอย่าให้บอกให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นผีโพง แล้วก็เสกก้อนหินเป็นเหรียญหรือเป็นทอง เสกใบไม้ให้เป็นธนบัตร แล้วเอามาให้คนคนนั้นเพื่อหวังจะติดสินบน ไม่ให้บอกให้ใครรู้ว่าตนเป็นใคร แต่เมื่อกลับไปบ้าน เงินทองพวกนั้นก็จะกลายสภาพเป็นก้อนหินหรือใบไม้ดังเดิม ถ้าใครทำให้ผีโพงโกรธ เพราะรู้ความลับของเขาแล้ว ไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง หรือเข้าไปทักชื่อของร่างสื่อที่กำลังออกหากิน ผีโพงก็จะอาฆาตและจองเวร ผีโพงก็จะเอาคานแม่ไม้ หรือไม่ก็จะนำเอาก้านกล้วยที่ถูกตัดเอาใบออกไปหมด พุ่งข้ามหลังคาเรือนของคนที่ทำให้ผีโพงโกรธ หลังจากนั้นไม่นานคนนั้นก็จะมีอาการเหงาซึมร่างกายซูบผอม และตายในที่สุด คนภาคเหนือสมัยก่อน เมื่อตัดใบกล้วยนำไปใช้แล้ว ก็มักจะสับก้านกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือนำไปทิ้งเพื่อไม่ให้ผีโพงนำมาใช้ บางทีผีโพงก็จะถมน้ำลายใส่ในหม้อน้ำดื่มบ้านคนที่เห็นหน้าตน และนำเรื่องของตนไปบอก เพื่อให้บุคคลนั้นกลายเป็นผีโพงต่อไป เพราะหากมีคนทราบว่าร่างจริงของผีโพงเป็นใคร ผีโพงก็จะอยู่ได้ไม่เกินสามวัน จะมีตุ่มน้ำหนองผุพองทั่วร่างกาย แล้วก็สิ้นใจตายไปในที่สุด และนี่ก็เป็นตำนานผีโพงที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และเรื่องต่อไปเราจะมาเล่าถึงตำนานผีปลาเฝ้าถ้ำวัดพระธาตุสบฝาง สมัยก่อนปู่แก้วปวนได้นำส้อมแทงปลาออกไปหาปลากับเพื่อนอีกหกคน ที่แม่น้ำใกล้วัดพระธาตุสบฝาง ปู่แก้วปวนเกิดทำส้อมแทงปลาตกลงแม่น้ำ แกจึงรีบดำลงไปเพื่อหาส้อมแทงปลาในน้ำ ขณะที่ดำลงไปก็ได้พบเจอกับถ้ำใต้น้ำแห่งหนึ่ง เมื่อมองเข้าไปดีๆ แกก็พบกับปลาตัวใหญ่ ลูกตาขนาดเท่าบาทพระ ว่ายวนเวียนอยู่ด้านนอกถ้ำ ปู่แก้วปวนหาโอกาสเข้าไปในถ้ำได้ พบว่าภายในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปสีทองหลายองค์เต็มถ้ำไปหมด ก่อนจะออกมาปู่แก้วปวนได้หยิบเอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งติดมือมาด้วย เพื่อที่จะกลับไปด้านบน แต่ก็ไม่สามารถออกจากถ้ำนั้นได้ ปู่แก้วปวนจึงนำพระพุทธรูปกลับไปวางไว้ที่เดิม ก็เป็นเรื่องน่าแปลกยิ่งนัก ที่แกสามารถออกมาจากถ้ำได้ตามปกติ หลังจากนั้นปู่แก้วปวนจึงกลับไปบ้าน แล้วก็ไปหาเพื่อนที่ออกไปหาปลาด้วยกัน เพื่อนทุกคนก็ตกใจเมื่อเห็นปู่แก้วปวน และเล่าให้แกฟังว่า ตอนที่ปู่แก้วปวนลงดำน้ำหาซ่อมแทงปลานั้น เพื่อนๆรอกันจนถึงครึ่งวัน เห็นท่านึกว่าปู่แก้วปวนจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว จึงพากันกลับบ้าน แต่ปู่แก้วปวนก็บอกเพื่อนว่า ตอนที่ลงไปในถ้ำนั้น เขาใช้เวลาแค่ไม่นาน แล้วก็กลับขึ้นมาอีกที ก็เป็นเช้าของอีกวันแล้ว ปู่แก้วปวนจึงได้เล่าเรื่องที่เขาไปเจอถ้ำให้เพื่อนๆฟัง ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า ปลาตัวใหญ่ที่เฝ้าถ้ำนั้น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยปกป้องรักษาไม่ให้ใครเข้าไปในถ้ำได้ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครได้เห็นปลาหรือถ้ำนั้นอีกเลย